สบายดีป่าลุงพ่อๆกับสองน้องมอสคือเก่า
สวัสดีปะลู
มื้อเดียวคั่วเป็ดป่าลุงไง ขาเป็ดผู้ใหญ่
กับข้าวให้คนงานกินพี่น้องเลยเป็ด
เป็ดก็มันมัน
เฮ็ดละมีของแม่นะหันเถอะ
เฮ็ดจังได้กินนี่นะแม่
ลาบลาบ
เพิ่นว่าสิลาบกิน
ลาบกินพี่น้องเอ้ยกระดูกมันกระต้มสุก
ใส่ใบมะขามอ่อน แต่บ่มีใบมะขามอ่อน ตอนนี้น้องมอสอิ่วข้าวแห้งแล้วป่าลุงเอ้ย
ไม่หิวเขาวน้องมดนะ อ่ะน้องอยู่เทียงหิวเขาวพี่น้องเลย พ่อแม่ประดำหน้าจุกจ้างเลยท่านเลยหิว น้องมดติดตู้
อยู่ไวขนาดนะ
หิวไว้ขนาด
นั่งนั่งมันก็ห่อนลงแล้วเนาะ
มาเทินมีเอ้ยมี
เด็กไม่มีเลยจะเห็ดมาเป็นเลยเนี่ย
คือว่ามีช่องดวงไฟไปดวงหนึ่งน้ำชูนะ
มีดอยู่ซะ ลงหนึ่งอยู่ซะ
อาจจะกี่ก็โทษนะมา
บี้บี้มาพี่เร็วมาพี่
เด้พี่น้องลูกข่อยไปหาเห็ดปวกพี่น้องเลย
เสียงน้องบี้ป่ะลุงเอ้ย โอ้ ลุงลุงแล่นไปมานี่ เพิ่นไปหาเพิ่นได้เห็ดปวกหลายขนาด
เห็ดปวกออกเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกออกเลยป่ะลุงเอ้ย
คือบอกแกงฮะ
ว่า
แกงแกงแกงจะกินแกงเห็ดปวกนี่
เป็ดเนี่ย
เฮ็ดเออป้าอยากกินแกงเขาต้องเฮ็ดพกเขาต้องไปเฮ็ดเป็ด
เอาไว้เอาไว้ก่อนเป็ดนะแกงเห็ดปวกก่อน ตอนให้ลุงมอนหิวข้าวแห้งแล้วป่ะลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องมอสจะให้ทาเบิ่งตอนตุ่มเด้อป่ะลุงว่าเพื่อที่จะได้กินป่ะลุง ตอนนี้ตำกระปุ่นป่ะลุงเอ้ย บ่มีชมได้ใส่บักขอเอาไปแทนน้องมอสเอาบักขอป่ะลุง
บอกคือว่าว่านาวคือย่างได้แต่บ่ซื้อมะนาวนะ
เพิ่นว่าบักหน้าเพิ่นย่างมาเพิ่นบักหน้าบ่มี
อันของของวานเอามาถุงหนึ่งเนาะของตู้เย็นวานเนี่ย
ตำกระปุ่นป่ะลุงเอ้ย กระปุ่นกะ แม่ไอ้มิกเอามาให้
แม่เตี้ยไปให้ขอบคุณแม่เตี้ยนะลูกโทรศัพท์ขอบคุณหลายเด้อ
ฮะ ขอบ
เตี้ยเอ้ย
ขอบใจหลายเด้ออาเตียเอ้ยที่เอากระปุ่นมาให้น้องมอสตำ ตำเพน โคกน้อยโพดปลาลุงเลยล้นเลย ไม่สุ่มปะ
หมอนี่นะใส่หมอนี่คนใส่หมอนี่นะ ย่างยังกระปุ่นนะ
นี่นะ
นี่แม่
ใส่สุ่มมะข้อบักนาวมีปลาลุงเลย คนใส่กระซ้ำใส่ใส่ก้นคนใส่ประตูเลย
อันนี้เฮ็ดอะไรบอกมันจะฉีกออกบ่
เอาไฟ
เอาบ่
เอาไฟใส่มาเลย
ทางนักกลัวเป็ดยังมาแล้วอยู่ปลาลุง
เอาพักพักใส่ภูเขาไป เจาะเข้าไปทางไหนบ่
น้องมอสไปเอาอันนั้นมาเอาน้ำมาให้อีแน่
เขาลุ่นเลยเพิ่นว่า อือบักตายเนี่ย
เอาน้ำมาให้ล้างกันแน่
เขาลุ่นใส่ปลาลุงไอ้ฟู มันจะชม
น้ำสละก็
ผสมแล้วลูก
มันจะชมยอดอยู่บ่เนี่ย บ่ชมดอกปลาลุงไอ้มึง
เออ
ไปบีบแกน
อ่ะอ่ะอ่ะลอกไปสิลอก
ไปบีบ
น้ำไปเอาอันนั้นมาน้ำนะ
ฮะ
มอดน้ำน้ำ มาใส่ตัวนี้
แบบหนึ่งเดี๋ยวน้องมอดปลาหนักปลาลุง บ่พอปลาลุงเพิ่นสิเอากระปุ่นสิปลาลุง โอ้เทใส่ถุงเลย
มาโอมาป้า
ใช่อย่างนี้เห็นชัดระบบปะ
โอป้าเฮียไหมฮะเนี่ย
กันอยู่โอก็คือเอา
นักโอช่องใบกับตารางผู้ใด
เห็ดสูตรใหม่ปลาลุงเลย
โอใบน้อยมาเพื่อมา
สูตรใหม่ สูตรใหม่พี่น้องเอ้ย
มาสองใบให้โอเรียกนี่
อืม ตาสากมึงเหรอ
แล้วก็ขลุ่นเลยว่าป่าย ถุงมือกับถุงยางมัดไปเลยปลาลุงเลย
ใส่ปลาแดก ตัดมันกับบอนะปลาได
บ่สูงมึง
อืม
มันเหมือนปักนาว
มันบ่เป็นมะนาว
รุ่นใส่กระสะผ้าตุกเลยปลาลุงเลย โหสูตรใหม่
เอาไปกินอะไรแบ่งคอยเด้อ
กินแล้วเลยแบ่งให้กินแล้วจังสิแบ่ง
แล้วกูจะแบ่ง
ฮะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
เรือหมูกินหมูจังอยากแบ่ง
เบิ่ง
ว่าพี่เนาะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินนะปลาลุงกินข้าวแล้วปลาลุง
บอกตั้งน้ำจะทางค้ามาเนี่ยตั้งนี้มาเนี่ยบอก
ก็ได้ร้อย
กินข้าว อืมเอาต้มเป็ดก็สุกแล้วท่าน
อ้าโทษเกือบตีท้องมาขาวท้องเลย
ปิดสองผ้าเลยปะลุงเลย
อ้าวสบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงว่าท่าน
โอ้ย
ดำหน้าขึ้นตอนเที่ยง
เฮ้ย เจ้ามากินข้าวจี
หมดแดงกันยี่ตรงนั้นร้านได้เลย
อ่าลาบเป็ด
ก็มากินเบ้
ลาบเป็ด
ลงแล้ว
เอาก่อน
เหมือนว่าลาบเป็ดบ่กินน้องบี
เอาก็บอกไป
ไปบอกกูซื้อให้บักมี่กินต่างหาก
เอา
เงินกูเป็นคนจ่ายนะคะ
มีไทยโปรแกรมมานำเด้อพี่น้อง
<laughs>
แล้วก็ดูข้างนอก
อ้าวเฮ้ยป๊อกเอามาเฮ้ยป๊อก มาแก้พักเฮ้ย
เอา
กูบ่จะจกกระเป๋าเงินแม่เขากูยังเงินล้านเขาเหี่ย
ลาบเป็ด
เดี๋ยวมีเงินหลัก
เออเงินเขามีหลักมีเงินล้านมาสองพันกีบมาหาล้านพิษอีแม่ไหมของเขาอีแม่เงิน
จมผสมเว้ย
โอ้โห ยกเด็ดขาดลูก
ตรงแง่งขนาด
ยัง
สมบ่
เท่าไหร่
ต้มมาสั่น
ปลาแก้วผมมีลูกลูกกินไป
เพิ่นว่าสมปะลุงเลย
ผักกาดขาวลูกผักกาดขาวลูก
จะกินอะไรลูก
ลาบเป็ด
ลูกแก้ว
กูเบื่อกูเบื่อน้ำบักมี่ว่าเป็ดนี่
ตาม
มาเถอะนะ
ผักกาด
เดี๋ยว
เนาะ
อามาทนี้ผัก
อยู่สองผ้าเลยปะลุงเลย
มีพันพันหมอมีนะลูกมีหอมนะ
มาอีกอีป้าพักเพิ่นนะอีป้า
เมื่อรับยามนี่หมกพริกดิบอยู่
เอา
มีหมกพริกดิบอยู่จ้ะ
เห็ดเห็ดเยอะ
มากินมากินมากินป้าอยากกะฮักเอา
มัน มันบ่ายละให้มากินมากิน
บ้า
บ่าย
ใครแน่ปะเตี้ยยังยังยังได้ลงหึงเพื่อสิได้ลง ผู้ที่ลงก็ขึ้นไหวได้ไหวไหวขึ้นหาโมงหกโมงได้บ่ได้ได้
ว่ากินข้าวแล้วบ่ได้นอนจักสามตื่นของบ่ได้ไปได้ทางใดก็ได้
ลำหน้าบ่
อ่า กินข้าวแล้วนอนสามตื่นบ่ได้ไปเพิ่นว่า
ไอ้ไปก็ไปเลยได้
ทำไมวะมันอย่างแซ่บมาก
เอาลงแต่หกโมงหมดแล้วเหรอ
น้ำเบิดมา น้องเอาพันจี้น้องเอาพันจี้ร้อยเอาพันจี้ร้อยเอาพันจี้
อ๋อ
ง่าย
ปั่นกันกินลูก
พอบี้ให้มันไหม
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวกันเด้อตอนรอบเที่ยง
ข้าวเที่ยง
บ่ายแล้ว
บ่ายแล้วพี่น้องจะมาเที่ยงพอพี่น้องบ่ายแล้วบอกเพิ่นส่งลูก
กินข้าวตอนบ่ายบ่แม่นบ่แม่นตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
กินข้าวรอบบ่ายแล้ว
มันแม่นต้มเป็ดอยู่บ่นั่นน่ะ
อืมต้มเป็ดต้มเป็ด
ต้มเป็ดลาบเป็ดเออ
เพิ่นว่าต้มเป็ดกับลาบเป็ดปะลุง
ตัวนี้ลาบเป็ดนี่นี่พี่น้อง
วิญญาณของเป็ดนะลูก
นี่ก็เป็นคือ เป็นลูกทอด
พอเดิน
เอามันมีปะ
เลือดไปแห้งเด้
พอกล้าแม่กล้า
อืม
อันนี้นะ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บปะ
อะลูกอะ อะลูกหล่ะคำแพงไปอ่อนแม่อะ
ที่มึงเขาเป็นคนลาบเขาแซ่บครับ
มันมันออกมามัน
อะคำแพงไปอ่อนแม่อะ
มันก็บรรยากาศเนี่ยกับปานนี้แหล้วเนาะ
กับผู้ใหญ่กูหมูนี่แล้ว
ใหญ่กว่าหมู่
อืมผู้ใหญ่กูหมูแล้ว
ง่ายนะ
อืม
น้อยใหญ่
<laughs> เพิ่นเอาผู้ใหญ่กูหมูต้มเป็ด
ว่า
ตัวใหญ่อยู่เป็ดกล้าธรรมดาเลย
ลาบเป็ด <laughs>
ไม่กลัวอยู่ดอก
น้อยก็ใหญ่ควายนะเนาะพี่ อืมเนาะเนาะเนาะ
เอาไปเอาไปลูกเอาไปกูไปหาพ่อใหญ่ใบไปลูกไป
ตัดข้าวเว้ย
มันแม่นอยู่ผักกาด
อากาศห่อมันบอกมันบ่แซ่บ
ฮะ โอ้
ตื่นทั้งงอนแลนเลย
แล้วป๊อกกันจะเป็นแบบบอกว่าเขาไป
เขาผมตายก็สักบึกบึก
อืมมันเป็นเพียเอ้ย
เดี๋ยวแรกร้อนลูกแรกมีแล้ว
เพีย ไปเลย เนี่ยเนี่ย ขนาดนี้เอาอะไรอ่ะกระซุ่มไรจับไม่ทราบเนี่ยกระซุ่มไรจับเป็ด ถ้าแต่กระซุ่มเขาบ่ฮัก บ่ไว้บ่ได้แนวกินมาจ้ะคือบ่เห็นถือหยังจ้ะ
เขาเอ้ยอะไรเยอะกว่าเนี่ยไพ่ไป
ประกาศหอก
ประกันห่อ
มันบ่เป็นพักอันนั้นบ่
ประกันห่อ
ประกาศหอกประกาศกุดประกาศอะไรเพราะประกาศตีนเป็ด
ถึงถึงงอนเล่นเลยป้าตัวมันคือแห้งบ่
ประกาศห่อ
บ่ได้กินนะบ่
ไปไปเขาคุ้มตาเลยห้องหัวแบบนี้ไปทางเขาไปอีแหละ
เออปลาแล่นหัวมันไปใช้ก่อนปลาแล่น
โอ้ยบ่ได้หัวมันน่ะบ่ได้
น้ำพี่
อ่า
กินกันรอบแรง
อ่าเพิ่นว่าบ่ได้หัว
มันไทยอ่อนจากปิ้งลูกเท่านั้นน่ะ
เออเออได้ได้
หัวเป็ด
ขนวนมันได้เหรอ
หนวดมันบ่มีหนวดมันน่ะ
เอามาเอาหัวนม
นี่ตรง
บ่ห้ามมันเอาเอาอะไรมาลูก
หนวดมันน่ะกินไปแล้วแม่นบอก
เอายังมาลูกบ่ เออบ่ห้ามเอาตีนมันได้ลูก
ข้าวยังข้าวอยู่
ลุกกล้าตอนแรง
ลุกลุก
กูดำดำ
ดำดำ
ลุงเพชรจะลุกเด้อเจ้าสำบายได้อขอลุกกะ
สบายเลยดิ กูจะนอนสามตื่นยังวะ
เราสินอนสามตื่นจังสิลงคนว่า โอ้ลุกง่ายก็ได้กะแล้วนะง่ายง่ายๆเนาะ ตีก็ออกคู่กับโค สามบ่เป็นกะเฮาวะ
แม่ลูกเจ้าเนี่ยเฮ้ย
กล้าจะเฮานะลุกได้แต่เสือสามสี่สิบไม้
ซักเขาเอิบนั่ง เขาแบบนั่ง
เขามาเอามาเคาะเขาอีรถเขาอีน้อง
แล้วคือบามากินอย่างไรสุ
เอามือแล้วจึงกล้าพ่อหน้าของเฮา
ไม่เคยคอย
เอาไปเขาใหญ่ไปแล้ว
ติดตาม
ตาจะลบ
กาละร้อยป้ายเหรอทางกาเก่า
กะลอยเช้า กะกินเฮ้ย
กากีบมันเปลือง
มันเปลือง
มามา ตีเป็ดอะไรมันเนาะ
มาพี่มันนั่น
กินเอาอืม อืม
เขาเฝ้ายังกูกับบรู้เรื่องแค่นี้นะ
ผักกาดอะไรเขาหนึ่ง
หมาไปทะลุอ่ะ
เราจะเปิดบอกละ
บุญนะแห่นอีเหตุ
โอ้ฉันหน่อย
ห่วงโอ้ยบีเอ้ยห่วง
ต้องตักน้ำตัก
น้องบีห่วงแม่
คนไปใช้กำลังมา
อืม
ยังติดแก้มนะบี้ยังติดแก้มนะของอยู่
เอาไปคนมากินต้มเป็ด
น้องคนนี้แหนแหนติดเป็ดเนี่ยถ่ายแล้วเขาป้องตะลงเลย ติดภาพเลย
ตอนท้ายอีห้ามน้องมาดิเห็นเป็ดนะป้อง
ภาพหน้าปก เออภาพหน้าปกไว้ต้นแหนเนี่ย
น้องมะลินี่
อืม <laughs> มาเลย
นะนะนะเรามาเลยตีนกี่ข้าตกตารางให้มากิน
น้องมาลีกับน้องมอสน้องมิ นะถ่ายแล้วนะนะภาพหน้าปกเลยตอนกินตีนเป็ด
ฮอนนี่ก็สิขอรับคลิปแล้วปาลูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปาลู
น้องไม่มากกว่า
ทำแต่ว่าพวกคือว่าพวก